มาตรการในการป้องกันการผูกขาดในแต่ละประเทศเนี่ยคือการป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการครอบงำตลาดครับไม่ใช่การป้องกันไม่ให้มีผู้เล่นเพียงรายเดียวท่านรัฐมนตรีบอกว่าบางประเทศก็ยังมีเจ้าเดียวผมก็ต้องบอกว่าในเอเชียเนี่ยก็มีแค่หมู่เกาะโซโลมอนกับเกาหลีเหนือเท่านั้นครับที่มีเจ้าเดียว
มันเป็นเสรีภาพของบริษัทเป็นสิทธิของเขานะครับเป็นหลักในเชิงการค้าการลงทุนซึ่งเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็ไม่ควรไปยุ่งนะครับ
ผมฟังแล้วผมก็ดูเหมือนว่าท่านจะเข้าอกเข้าใจกลุ่มทุนเหลือเกินแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านเข้าอกเข้าใจหัวอกของประชาชนมากน้อยแค่ไหน ถึงแม้จะออกประกาศได้เนี่ยก็ยังมีปัญหาครับเพราะว่าณตอนนี้มันเป็นเหมือนการเกิดสภาวะสุญญากาศทางกฎหมายครับเพราะองค์กรที่สามารถระงับยับยั้งการควบรวมกิจการได้อย่างกขคเนี่ยไม่สามารถพิจารณาการควบรวมของธุรกิจโทรคมนาคมได้เพราะว่ามีกฎหมายเฉพาะอยู่แล้วแต่กฎหมายเฉพาะอย่างพรบกสทช.กลับไม่ได้ให้อำนาจในการยับยั้งการควบรวมเอาไว้การตีความแบบนี้จะแปลว่าธุรกิจโทรคมนาคมจะกลายเป็นธุรกิจที่ไม่มีหน่วยงานรัฐใดเลยที่มีอำนาจในการระงับยับยั้งการควบรวมที่อาจทำให้เกิดอำนาจเหนือตลาดได้และจริงๆก็มีความเห็นจากอาจารย์นิติศาสตร์ครับท่านหนึ่งบอกว่าถ้ากฎหมายของกสทช.ทำไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วพรบการแข่งขันทางการค้าก็มีมาตราที่ว่าด้วยการใช้อำนาจเหนือตลาดในทางที่ผิดและห้ามทำข้อตกลงที่เป็นการจำกัดการแข่งขันที่อาจจะพอเอามาใช้ตรวจสอบการควบรวมในครั้งนี้ได้และผู้ที่บังคับใช้กฎหมายก็คือรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารครับผมคิดว่ายังไงเรื่องนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถปัดความรับผิดชอบออกจากตนได้ดังนั้นผมจะขอเข้าคำถามแรกของผมนะครับก็คือรัฐบาลจะมีการเรียกหน่วยงานทั้งสองเข้ามาชี้แจงพูดคุยเจรจาหาทางออกเพื่อให้ทั้งสองหน่วยงานนี้สรุปว่ากรณีนี้หน่วยงานใดจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นการเริ่มต้นทางธุรกิจนะครับซึ่งมีการควบรวมกิจการกันของสองบริษัทรวมนี่คือรวมตัวบริษัทที่เป็น holding company นะฮะในตลาดหลักทรัพย์ตัวธุรกิจโอเปอเรเตอร์คือที่ถือคลื่นความถี่แล้วก็เป็นคนดำเนินดำเนินธุรกิจยังไม่ได้รวมกันนะครับคือจะบอกว่าไม่มีการแข่งขันเลยผมว่าก็คิดว่าอาจจะไม่ถูกซะทีเดียวแต่ถ้าให้มีการแข่งขันเหมือนธุรกิจทั่วๆไปก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนี่คือสาธารณูปโภคพื้นฐานแล้วก็ยืนยันว่าทางรัฐบาลเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้นะครับ
แต่จริงๆแล้วในพรบกสทช.ก็มีระบุคำว่าผู้ควบคุมกิจการนะครับซึ่งก็หมายถึงบริษัทแม่นั่นแหละครับ ก็คิดว่าก็ต้องอยู่ในควบคุมนี้เช่นกันเพราะถ้าผู้ควบคุมหรือผู้ถือหุ้นเจ้าของเป็นรายเดียวกันก็ถือว่าทั้งสองรายจะถือว่าเป็นเจ้าเดียวกันสภาพความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นหากมีการควบรวมเกิดขึ้นคือประชาชนจะเหลือค่ายมือถือให้เลือกเพียงสองรายใหญ่เท่านั้นแต่ทีนี้เนี่ยมันมีดัชนีที่ใช้วัดความผูกขาดที่ใช้กันโดยทั่วไปในทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่เรียกว่า เอช เอช ไอ นะครับศูนย์เนี่ยแปลว่าการแข่งขันสูงมาก หนึ่งหมื่น เนี่ยแปลว่าผูกขาดโดยสมบูรณ์ก่อนหน้านี้นะครับธุรกิจโทรคมนาคมในไทยเนี่ยมีค่า เอช เอช ไอ อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ถ้าหากการควบรวมครั้งนี้เกิดขึ้นสภาวะการผูกขาดจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญพอดีผมดูสัมภาษณ์สื่อที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยท่านก็บอกว่าจะจะผูกขาดได้อย่างไรยังไงมันก็มีการแข่งขันอยู่แล้ว ธุรกิจมีหลายเจ้าไม่ใช่เจ้าเดียวครับมาตรการในการป้องกันการผูกขาดในในแต่ละประเทศเนี่ยคือการป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการครอบงำตลาดครับไม่ใช่การป้องกันไม่ให้มีผู้เล่นเพียงรายเดียวท่านรัฐมนตรีบอกว่าบางประเทศก็ยังมีเจ้าเดียวผมก็ต้องบอกว่าในเอเชียเนี่ยก็มีแค่หมู่เกาะโซโลมอนกับเกาหลีเหนือเท่านั้นครับที่มีเจ้าเดียวซึ่งการให้ความเห็นแบบนี้ของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิผมก็ขอเป็นคำถามที่สองนะครับว่านี่คือการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลเห็นด้วยกับการควบรวมครั้งนี้หรือไม่
จะมีสองหรือสามรายหรือหนึ่งรายเนี่ยมันก็มีการแข่งขันที่ถ้าทางวิชาการก็คือไม่ไม่สมบูรณ์นะไม่ไม่ได้การแข่งกันจริงมีโอกาสที่จะมีการหัวหรือมีการทำอำนาจเหนือตลาดการที่ภาคเอกชนเนี่ยเขาจะตัดสินใจทางธุรกิจในการจะลงทุนในการจะควบรวมกิจการ จะระดมทุนแบบไหนเนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็นเสรีภาพของบริษัทเป็นสิทธิของเขานะครับ เป็นหลักในเชิงการค้าการลงทุนซึ่งเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็ไม่ควรไปยุ่งนะครับ
ผลการศึกษาของบัณฑิตยสภาฮังการีครับข้อมูลจากปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบ จาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศครับพบว่าการควบรวมกิจการโทรคมนาคมจาก ห้า เหลือ สี่ เนี่ยจะไม่ค่อยมีผลใดๆมากนักแต่จาก สี่ เหลือ สาม เนี่ยจะทำให้ในระยะยาวเนี่ยค่าบริการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับและในรายงานฉบับนี้ก็ได้เสนอไว้ว่าผู้กำกับดูแลไม่ควรอนุญาตให้ควบรวมจาก สี่ รายเหลือ สาม รายเพราะมีความเสี่ยงสูงที่ผู้บริโภคจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นในระยะยาวนี่เรากำลังจะสามเหลือสองผมขอร้องว่าไม่ต้องนับ เอ็น ที ครับล่าสุด แคท บวก ที โอ ที Market Share ลงกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับแทบไม่มีผลอะไรกับค่าสภาวะการแข่งขันเลยเทคโนโลยีเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตในยุคนี้นะครับการสื่อสารโทรคมนาคมด้วยอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยอีกต่อไปมันกลายเป็นสิ่งที่สำคัญในการยกระดับสถานะทางสังคมทางการเงินทางความรู้ของประชาชนทุกคนกลับกลายเป็นว่ามีความเสี่ยงว่าประชาชนอาจจะต้องจ่ายต้นทุนในสิ่งที่จำเป็นกับการพัฒนาชีวิตของเขาเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวผมฟังแล้วผมก็ดูเหมือนว่าท่านจะเข้าอกเข้าใจกลุ่มทุนเหลือเกินแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านเข้าอกเข้าใจ หัวอกของประชาชนมากน้อยแค่ไหน